อ้าวคุณมาทำอะไรอยู่ในครัวเนี่ย นี่ใกล้เวลาจะเปิดร้านแล้วนะ
ฉันจะทำอะไรมันก็เรื่องของฉัน
โอ้โห มาเต็มเลยอะ พักนี้เนี่ยถึงบ่อยนะ
ใช้มุกเดิมอีกแล้วฉันเบื่อแล้วอ่ะมุกนี้
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยว ไปไหนอะ
ก็ ไปคิดมุกมาใหม่ไงเอาที่ฉลาดฉลาดกว่านี้หน่อย
จะมุกเก่ามุกใหม่ฉันก็ไม่สนใจหรอก
นี่คุณ ผมขอโทษนะที่ทำให้คุณต้องมาเห็นภาพบาดตาบาดใจแบบเมื่อกี้ แต่ว่าผมไม่ได้คิดอะไรกับวารีเลย
เรื่องของคุณ
นี่ผมเองก็กะจะคุยกับวารีให้รู้เรื่องอยู่เหมือนกันนะปล่อยให้มาป่วนเช้าป่วนเย็นแบบนี้โอ้โหไม่ไหวจริงๆอ่ะ
อ้าวเหรอ นึกว่าชอบให้เขามานวดให้ซะอีก
ผมอยากให้คุณนวดให้ผมมากกว่า
ถามฉันยัง
ถ้าเกิดว่าคุณไม่นวดให้ผมเนี่ย งั้นผมนวดให้คุณก็ได้นะ เริ่มจากแก้มป่องๆนี้ก่อนเลย
อืม เล่นบ้าอะไรเนี่ย
โอ้ย เอ้าไม่ชอบให้นวดด้วยมือเหรอ จะนวดด้วยปากก็ได้นะ
เฮ้ยไม่เอาไม่
อืม
ไม่เอากบฉันไม่เล่น
เอ้าไม่ลองดูจะรู้ได้ไงอ่ะเอาแก้มซ้ายดีหรือแก้มขวาดีอ่ะ
ฉันตีจริงๆนะ
ตีสิตีสิตีสิ
กบ ไม่เล่น
มาแล้วทั้งที มันทำดี